รุ่นอายุ 12 ปีชาย ชุดที่ 2 รุ่นที่ 1 ธีรพัฒน์ อนุบาลนครราชสีมา รุ่นที่ 2 ชยานิน มารีอนุสรณ์ รุ่นที่ 3 อันเฟรดมารีอนุสรณ์ รุ่นที่ 4 ศิวกร สุขานารี รุ่นที่ 5 ณภัทรพงศ์ มารีวิทยา และรุ่นที่ 6 คมกิจ รุ่งอรุณวิทยา
Take your mark.
รายการที่ 83 กบ 50 เมตร รุ่นอายุ 12 ปีชาย ชุดที่ 3 รุ่นที่ 1 รัชชานนท์ พรชัยวิชาลัย รุ่นที่ 2 นฤบดินทร์ พรชัยวิชาลัย รุ่นที่ 3 ภูภูมิ พรชัยวิชาลัย รุ่นที่ 4 ภาสวิทย์ มารีอนุสรณ์ รุ่นที่ 5 สรายุทธ มารีรัตน์ และรุ่นที่ 6 ณัฐวัฒน์ สุรินทร์
แค่ 41 เดี๋ยวพี่โก้ 52